One, two, three, four.
ฮัลโหลวันนี้มาจ่ายตลาดที่ตลาดอิคิวซังแล้ว2 ทุ่มแล้ว แถวบ้านจะมีตลาดนัดอยู่นะคะ แต่น่าจะปิดหรือเปล่าไม่รู้ ไปดูกันมันจะวายหรือยัง มาตอน2 ทุ่มอ่ะ หมดแล้ว
ไหนวะร้านผัก เลิกหมดแล้วมั้งอ๋อนี่
เอาผู้ใดถอดไฟให้ก็ดีแท้
นี่ก็ยังเหลือผักให้เราซื้ออยู่ กำ <laughs> ลังจะเก็บแล้ว
ผักน้อย โอเค
เฝ้าเฝ้า
เราจะเก็บ
เขาจะปิดร้านแล้ว
รีบๆนะคะจะปิดร้าน
<laughs> ยังทัน ซื้อยำปลาดุกฟูกลับบ้านนะ
ได้สองชุด
อะไรยำอะไรไหนโชว์ซิ
ยำสามกรอบ
สามกรอบกับยำอะไรนะ
ปลาดุกฟูปลาดุกฟู
ปลาดุกฟูนะไม่ทำแล้วกับข้าวหิวจัด
ขี้เกียจละคนเดิน
อะไรนะคุณพ่อ
ถ้าอยากได้ของดีราคาถูกของแถมเยอะแยะมากมายนี่ เมากระทืบเมีย
อะไรนะตอนซื้อทำไมนะ
ตอนซื้อเขาบอกเมากระทืบเมียกินเสร็จโอ้ยเมาเมียกระทืบ
มากิน ไปซื้อหมูกันนะคะโชคอนันต์ เป็นร้านขายหมูสดกับไข่นะ นี่หมูเนื้อแดง123 บาท ไข่เบอร์0 146
น่ากินอันนี้ถุงเท่าไหร่พี่ พอดีมีอยู่25 บาท
ได้ครบแล้วกลับบ้านได้ที่จริงเราไม่ต้องไปบิ๊กซีก็ได้นะ
เออเนี่ยเราก็มาตลาดนี้
มาแค่นี้ก็พอ
บ้านเราสรุปบ้านเราใกล้ตลาดนี้ที่สุดนี่แล้วเราบ้าไปบิ๊กซีทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าราคาหมูก็เท่าบิ๊กซีอ่ะ มาร้านนี้แล้วก็เดินเข้าซื้อผักตรงนี้จบเลย รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงนี่
ซื้อแกงจริงนะเนี่ย
<laughs> เอาไปไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลัง
แกงเต็ม
โชว์ศักยภาพ มา เห็นไหมมีไฟส่องสว่างนะจ๊ะ ปิดจ้ะ
รสหอมมาก
ได้ไหม DIY เท่าไหร่นะ
59 บาท
ไปกลับบ้านกันเดี๋ยวไปรีวิวว่ายำสามกรอบกับยำปลาดุกฟูของตลาด EQ รสชาติเป็นยังไง มา เราได้อะไรมากินมาดูอันแรกจะเป็นยำสามกรอบนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมกันว่า ยำสามกรอบกับยำปลาดุกฟูซื้อกลับมากินบ้านโอเคไหม เป็นไงบ้างคะรสชาติยำสามกรอบน้ำยำจะเปรี้ยวๆ ปูพอได้